สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะจะเจอกันบ่อยมาก
<laughs>
เป็น Star of the Month ของพี่ในเดือนนี้
ครับ อาทิตย์นี้กี่งานครับกราฟ
อะไรนะครับ
อาทิตย์นี้กี่งาน
วันนี้เหรอครับ
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้ค่ะ
มีงานทุกวัน
โอ้ไม่ได้นับเลยครับ
เป็นไงคะ หลังจากหยุดมานานช่วงนี้ก็เลยแบบฮอตมาก
ก็นิดนึงครับผมก็เหมือนกับว่าช่วงช่วงโควิดที่เบาๆไปช่วงนั้นก็เหมือนกับว่าเขาห้ามจัดงานด้วย พอช่วงนี้เริ่มจัดงานได้บ้างแล้วก็เลยมาหนักช่วงนี้ทีเดียวเลยครับ
ได้มาเจอแฟนคลับบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับผมมีโอกาสได้กลับไปเจอพี่ๆแฟนคลับบางส่วนบ้างแล้วครับผมแบบว่าได้เจอตามงานอีเวนต์หรือว่าตามงานที่แบบจัดแบบเป็นงานปิดอะไรพวกนี้ครับผม
รับรู้ได้ถึงความฮอตของตัวเองหรือยังคะคุณกราฟ
ยังไงครับ
รับรู้ได้ถึงความฮอตของตัวเองที่มีตอนนี้ไหมฮะ
ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นครับผม
เอาจริงๆตอนนี้งานรุมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ไม่เชิงรุมหรอกครับส่วนใหญ่จะเป็นงานค้างครับผม
<laughs> พรีเซนเตอร์สิบตัวได้ไหมคะตอนนี้
ก็เท่าเดิมครับผมอาจจะมีเพิ่มบ้างนิดหน่อยครับผม รับได้ครับ
ยังมีส่วนไหนของร่าง
ส่วนไหนไม่ติดก็ยังรับได้อยู่ครับ
ส่วนไหนของร่างกายที่ยังว่างคะ
มีแล้วแชมพูมียังครับแชมพูยังนะครับแชมพูแชมพูยังครับ
เอ่ออ่ะพูดถึงงาน fan meeting วันที่สี่หน่อยเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับผมก็สำหรับงานวันที่ สี่ นะครับผมก็ชื่องานว่า Gentle Love August Virtual Live Concert นะครับผมก็ในงานทุกคนได้เห็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมมั่นใจว่าอลังการกว่าปีที่แล้วมั้งครับ
หาไม่เจอแน่นอน
อืมนะครับ
นั่นแหละครับผมแต่ว่าแต่ว่าโชว์แต่ละโชว์เนี่ยก็คือจัดเต็มทุกๆโชว์อยู่แล้วครับผมแล้วก็จะได้เห็นอะไรที่เยอะกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับผม
คือเราคิดคอนเซปต์เองออกไอเดียเองคิดโชว์เองอะไรด้วย
ก็มีส่วนด้วยครับผมแล้วก็พี่ๆทีมงานก็ช่วยๆกันระดมความคิดเข้ามาครับผม
มีแขกมา
ตอนนี้มีมีแขกมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
มี guest ครับมี guest ในงานด้วยแต่ว่ายังไม่บอกนะครับว่าใคร
เซอร์ไพรส์ไหมคะเซอร์ไพรส์
นิดนึงนิดนึงน่าจะเซอร์ไพรส์ครับผมน่าจะเซอร์ไพรส์
กี่คนคะน้องกราฟนับไม่ถ้วน
ก็น่าจะหกหกเจ็ดคน
โอ้
ครับผม
ปังอยู่นะ
คือเต็มอิ่ม
ใช่ครับ
อืมอ่ะแล้วแฟนแฟนแฟนเห็นว่าจะได้ดูแบบทั่วโลกเลยแฟนแฟนทั่วโลกเราจะได้
ทั่วโลกเลยครับผมเพราะว่าเอ่อคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นแบบ virtual ครับผมก็เป็นไลฟ์สามารถเข้าไปรับชมได้ครับผมเพราะว่าเป็นออนไลน์ครับ
จริงๆแอบเสียดายไหมแบบด้วยความที่มันเป็น fan meeting มันน่าจะได้เจอกับแฟนคลับเห็นหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็เสียดายครับผมถ้าได้แบบจัดแบบเป็นคอนเสิร์ตในปีที่แล้วน่าจะรู้สึกสนุกมากๆเลยเสียดายเหมือนกันครับผมแต่ว่าพอเป็นไลฟ์อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความแบบมี energy เยอะมากยิ่งขึ้นตอนที่แบบไลฟ์เพื่อที่จะได้แบบส่งความรู้สึกให้พี่แฟนคลับทางหน้าจอได้
จริงๆแบบแฟนๆเขาอยากเจอแบบอยากแบบมีงานเจอกันตัวเป็นๆอย่างเงี้ยกับเรามากน้อยแค่ไหน
โอ้เยอะครับหลายงานหลายงานหลายคนเลยครับที่แบบพี่ๆเขาบอกว่าเขาอยากอยากมาเจออยากมาตามเพราะว่า แต่ก่อนแบบพอเรามีอีเวนต์ช่วงก่อนโควิดเรามีอีเวนต์เงี้ยพี่ๆแฟนคลับเขาจะไปตามไปให้กำลังใจกันแต่ว่าพอมีโควิดปุ๊บก็แบบไม่ค่อยได้เจอกันบางบางคนก็แบบไม่ว่างช่วงเวลาที่แบบผมไลฟ์งานอะไรพวกนี้ด้วยก็อาจจะแทบไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เจอกันก็คิดถึงทุกๆคนครับ
รักเหมือนเดิมทุกคน
รักเหมือนเดิมครับ
งานเพลงงานเพลงล่ะคะเป็นไงบ้างคะ feedback
ปล่อยไปแล้ว feedback
feedback โอเคเลยนะครับก็เห็นพี่ๆแฟนคลับก็รู้สึกชอบกันในลุคนี้เห็นเขาว่าเขากลัว กลัวผมกัน
เออ
เพราะว่าในในวีผมแบบดูแบบ
หดหด
มีความแบบมีความโหดมีความแบบที่ที่แตกต่างจาก character ตัวผมด้วยแต่ก็ดีใจนะครับที่พี่เขากลัวกันเพราะว่าผมก็อยากให้พี่ๆเขากลัวกัน <laughs> ใช่ครับ
อ่ะช่วงนี้อ่ะ
ถือถือว่าพอใจกับ feedback ที่ที่ที่ได้
โอเคเลยครับดีมากเลยครับ
อ่ะอ่ะช่วงช่วงนี้ดูผอมลงนะคะน้องกลัฟ
ก็นิดนึงครับผมช่วงนี้
อ่าน้ำหนักลดลงเหรอคะหรือยังไง
ก็ไม่ได้ชั่งเลยครับ
อ่ารู้สึกว่าตัวเองผอม
แต่รู้สึกว่าผอมลงครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีแบบออกกำลังกายมีอะไรนิดๆหน่อย
ตั้งใจลดหรือว่ามันมันทำงานเยอะหรือยังไง
ๆมาลงเองครับผม
เราทำงาน
เพราะเราโหมงานหนักด้วยหรือเปล่าคะน้องกลัฟ
ก็อาจจะมีส่วนด้วยครับผมอาจจะอยู่ที่การพักผ่อนแหละครับน่าจะเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอเท่าไหร่แต่เราก็พยายามหาเวลาพักผ่อนอยู่ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนๆฟิตร่างกายอะไรยังไงอยู่ บนเวทีอาจจะมีถอดทรงถอดเสื้ออะไรอย่างนี้
มีไหม
อืมรอดูดีกว่าครับ
ซิกแพคซิกแพคมาอย่างคะตอนนี้ <laughs>
ไม่น่านะครับ
มีไหมมีมีแบบว่าจะแบบให้เห็นสักนิดนึงอะไรเงี้ย ในงาน
<laughs> อาจจะมั้งครับอาจจะอาจจะ
เป็นเพราะช่วงนี้แบบแฟนๆเห็นเราซูบลง
อ่า
support ปีเลยมากันเต็มเออ
ฟูด support แน่นเลย
เออ
<laughs> เขาน่าจะกลัวแบบผมผมไม่กินข้าวกันมั้งครับก็เลยรีบส่ง food truck food support อะไรพวกนี้มากันค่อนข้างเยอะเลยครับ
อ่าฮะเออ แต่เราก็คือก็คือกินปกติอะไร
กินปกติครับผมแต่อาจจะด้วยแบบเราเราใช้พลังงานเยอะด้วยช่วงนี้มันเลยอาจจะดูซูบลงไปหน่อยแต่ก็โอเคครับ happy ช่วงนี้สบายดีครับ
มีแผนอยากจะฟิตหุ่นให้มันแบบ firm firm แน่นๆใช่ไหมฮะ
มีครับมีแน่นอนครับผม
เออ
เตรียมโปรเจกต์ใหม่
ใช่ครับก็ของละครนั่นแหละครับผม
ซิกแพคปีหน้านี่เห็นเนาะ
เออ
<laughs> ไม่แน่ปีนี้ด้วยครับ
โอ้
มังมังมังครับมังครับมังครับ
<laughs> อีกเดือนเดียวเนี่ยนะอีกเดือนเดียวแล้วนะ
น่าจะทันอยู่น่าจะทันอยู่ทันอยู่ครับ
อ่า
รอดูรอดู
ได้ครับ
อ่ะ
อย่างงานต่างประเทศตอนนี้มี
ต่อ
ก็มีครับผมแต่ว่าอาจจะด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆด้วยทำให้แบบ ยังยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ที่เราจะเดินทางไปที่นู่นก็รอให้ทุกอย่างมันโอเคมากกว่านี้ขึ้นก่อนก็น่าจะได้เห็นมีผลงานออกไปทำงานต่างประเทศกัน
มีความกังวลไหมคะเห็นว่ามีไวรัสสายพันธุ์ใหม่แล้วกับ
อะไรนะครับ
มีความกังวลไหมคะเห็นว่ามีไวรัสสายพันธุ์ใหม่เริ่มระบาด
อ๋อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็กังวลนะครับเพราะว่าเห็นว่าสายพันธุ์นี้น่ากลัวกว่าเดิมด้วยก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันแล้วกันครับผมล้างมือบ่อยๆนะครับอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับผมเป็นห่วงนะครับ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย